ฮัลโหล สวัสดีครับผม อ่า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็คือว่ามันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากอธิบายให้ฟัง เป็นหยังผมจั่งเฮ็ดคลิปรีวิวหรือว่า เออ ผมก็เฮ็ดไปซั้นล่ะครับ ผมบ่ได้ว่าผมต้องการรายได้หรืออิหยังสักอย่าง ก็คือว่าผมอยากเฮ็ดว่า ผมเฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อน่ะ ตอนที่อยู่คนเดียวนะครับ ซุมื้อนี้ก็อยู่คนเดียว ก็คือมันมีความสุข ความสบายใจ แล้วก็รสปากของเราเอง เราอยากกินหยังก็กิน เพราะว่าผมมักกินส้มตำ ผมก็กิน แต่ก็อาจสิขัดแย้งกับหลายหลายกลุ่มนะ แต่ว่าผมก็บ่ บ่ บ่ได้ใส่ใจครับ ที่ผมเฮ็ดน่ะ คือว่า เออ ผมเฮ็ดด้วยมือเจ้าของเอง เลิกงานมา ที่เฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดหยัง เมนูแรกเลยคือ บ่ตำบักถั่วก็ตำบักแตง บ่ตำบักแตงก็ตำบักถั่ว บักถั่ว บักหุ่ง อยู่ส่ำนี้ล่ะ ของผมนะ มีอยู่สองอย่าง เรื่องเครื่องเคียงอะ อีกอย่างหนึ่ง เออ มื้อนี้เราตกปลามาได้นี่หว่า เราก็ฟรีซเลย ฟรีซมันไปแล้วก็เอามาทอดกิน ถ้ามันตัวใหญ่เราก็แบ่ง แบ่งเป็นสามส่วน ถ้ามันตัวน้อยเราก็ทอดไปเลย ประมาณนี้ครับ อันนี้ที่เว้าให้ฟังนะ แต่ว่าบางคนอาจสิคิดว่า เอ้อ มึงก็เฮ็ดแต่คลิปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันบ่แม่นครับ ก็คือว่าคนเราอะ เว้าง่ายง่ายถ้ามันบ่คือกัน เออ วิถีโรงงานก็แม่น วิถีอิหยังก็ช่าง เอ๊ย ขอโทษ <laughs> ขอโทษครับ วิถีหยังก็ช่าง แต่ว่าคนเราบ่ซื้อกินก็ต้องเฮ็ดกินเอง แต่ว่าเฮ็ดกินเองอะแซ่บกว่าเราซื้อมา เพราะมันเป็นปาก รสชาติปากของเรา ต่อให้ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างนะครับ ผมก็ได้เฮ็ดแบบนี้แหละ นอกจากว่า เออ ผมบ่มีหยังเฮ็ด อันนี้ถ่าย ที่ถ่ายไว้นี่คือว่าถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้ในความทรงจำของเจ้าของนะครับ ถ่ายเก็บไว้ในความทรงจำของเจ้าของ เพื่อมื้อนี้เราเฒ่ามา อะ โอ๊ย ช่วงวัย วัยรุ่นวัยหนุ่มกูไปเฮ็ดหยังมา นี่ นั่นล่ะ ก็สิบอกสอนลูกหลานได้ หรือว่าบ่ได้ บ่ได้ก็แล้วแต่ ผมก็บ่รู้ แต่ว่าในใจผมว่าผมถ่ายของผม ผมถ่ายผมเก็บไว้ บ่ไลก์บ่แชร์ บ่ได้ บ่ได้ว่าครับ แต่ว่าผมก็ถ่ายของผมไปเรื่อยเรื่อย บางเทื่อผมก็ถ่ายเวลาขับรถกินข้าวแหน่ อันนั้นผมก็รู้ว่ามันอันตรายแต่ว่า ต้องมีคน ทำว่าเชี่ยวชาญที่สุดอะ ผมก็คาดคะเนไว้แล้วว่า เออ ว่ามันเป็นตาถ่ายบ่ ถ้ารถติดติดผมก็บ่ถ่ายครับ ถ้ารถโล่งๆผมยังถ่าย แล้วผมบ่ได้ขับเร็วด้วย ฝากไปให้คิดครับ ไปละ สวัสดีครับ